อันนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะพายแบบ touring นะครับพายแบบน้ำนิ่งๆสบายๆ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ขออนุญาตหมุนกล้องมาทางนี้นิดนะครับดูบรรยากาศด้านหลังนะครับว่าเวลาพายแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะสบายๆนะครับ น้องป๊อปไม่เห็นตะกองเหรอ เพิ่งกระโดดลงไปเมื่อกี้เอง ครับนี่น้ำยังขุ่นอยู่เลย จุ๋ม เจ๋งเลยครับวันนี้ได้มีโอกาสเจอละ สักหนึ่งตัวก็ยังดี ตัวไม่ใหญ่ครับ สีเขียวสดเลย ในที่สุดเราก็เจอตะกองจนได้ครับ ตามเส้นทางนี้